ถ้าเธอมีฉันก็มีวันนี้ผักกาดยกโชว์รูมมิตซูบิชิมาไว้ที่วิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกค่ะ ด้านหลังน้องผักกาดนะคะ เป็นมิตซูบิชิไททัน 2.4 Double Cab ปี 2023 จดทะเบียนปี 2025 เป็นรถ demo ค่ะทุกคนค่ะ ออกห้างป้ายแดง 127,000 บาท วันนี้อยู่ที่น้องผักกาดวิสารออโต้คาร์นะคะ ราคา 759,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ และที่สำคัญเลขไมล์น้อยๆ warranty ศูนย์ยังเหลืออยู่ เดี๋ยวเรามาดูความพิเศษของเจ้าคันนี้กันนะคะ และสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังลังเลว่าจะเป็นป้ายแดงหรือเป็นมือสองอย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะ ราคาเปิดตัวมาเป็นล้านมันต้องมีความพิเศษนิดหน่อยเลยท่านผู้ชมค่ะ ใครที่กำลังมองหารถรุ่นนี้อยู่นะคะ แวะมาดูที่วิสารออโต้คาร์ก่อนได้เลยนะคะ เพราะว่าเลขไมล์เพียงแค่หลักร้อยเท่านั้นเองค่ะ ราคาหายไปจากป้ายแดง 300,000 กว่าบาทเลยนะคะ รุ่นนี้เป็นดีไซน์ใหม่เครื่องยนต์ใหม่นะคะ ใหญ่ขึ้น แข็งแกร่งกว่าเดิมนะคะกำลังสูงสุด 135 กิโลวัตต์ แรงบิดสูงสุด 430 นิวตันเมตร เทอร์โบแปรผัน ช่วงล่างมาใหม่นะคะ ความปลอดภัยสูงสุดเลย ระบบการเตือนจุดอับสายตา การเตือนขณะออกนอกเลน และที่สำคัญมีกล้องให้ 360 องศาจ้ะทุกคนค่ะ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวมาให้ด้วย ไฟเลี้ยวเป็นแบบ LED ไฟตัดหมอก LED ไฟหน้า LED ไฟท้าย LED แม็กไลเนอร์นี่ยังไม่เคยบรรทุกนะคะ แม็กไลเนอร์รับประกันให้เลยว่ายังไม่เคยบรรทุกของหนัก หนักสุดคือน้ำเปล่า 2 แพ็คค่ะทุกคน มากันที่ด้านในกันบ้างนะคะ ทุกคนค่ะ ภายในเป็นเบาะหนังนะคะ เป็นเบาะไฟฟ้ากระจกตัดแสงมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ และที่สำคัญโหมดการขับขี่ของตัวนี้ทำมาให้ทั้งหมด 7 โหมดทุกคนค่ะ คือจะเยอะไปไหนแล้วจะทำมาเพื่ออะไรเยอะแยะขนาดนี้นะคะ เลขไมล์หน้ารถสามารถตรวจสอบได้เลยนะคะ เลขไมล์หลักร้อยเท่านั้นเอง และลูกค้าเครดิตดีนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียงแค่ 2.49 ด้านในใหม่มาก แล้วก็ข้างในกว้างมากๆเลยค่ะ และสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถกระบะแบรนด์รองไว้ใช้งานผ่อนถูกๆนะคะผักกาดแนะนำมิตซูบิชิไททันด้านหลังเลยนะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้ได้เป็น4ประตูยกสูงด้วย ออกห้างป้ายแดง 127,000 บาท วันนี้เหลือเพียงแค่ 759,000 บาท ดาว 200,000 ผ่อน 10,000 บาทตลอดอายุสัญญา ลูกค้าเครดิตดีนะคะ รอรถกลับบ้านได้เลย ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียงแค่ 2.49 เท่านั้นเองค่ะ รถสวยรับประกัน body รับประกันโครงสร้างให้ คันนี้ warranty ศูนย์ยังเหลือนะคะ อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกเข้ามามีบริการเซ็นไฟแนนซ์และส่งรถให้ฟรีถึงหน้าบ้าน สนใจดูรถจริง ติดต่อเข้ามาหาน้องผักกาดได้เลย 0863030300 แล้วเรามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ